คลิปนี้จะพาเพื่อนๆและผู้ติดตามมาดูนะครับ ว่าการกินกระแสการ ไฟรั่วเนี่ย เราก็ตรวจเช็คได้ด้วยมัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับ วิธีก็ ต้องย้ายสายซะก่อนนะครับ ย้ายสายมาในส่วนของการวัดแอมป์นะครับ ผมจะย้ายมาตัวนี้นะครับ ปลอดภัยดีนะครับ ที่เขียนว่า 10 แอมป์นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เราปลดขั้วลบ ของเครื่องออกนะครับปลดขั้วลบของเครื่องออกเอามาต่อกับเส้นแดงนะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งของมิเตอร์ก็คือเส้นดำนะครับ ไปต่อขั้วลบแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้ถ้า มันไม่มีการกินกระแสมันก็จะขึ้นเป็น00นะครับ แต่ถ้ามีการกินกระแสมันจะขึ้นนะครับ ใน บางรุ่นจะระบุไว้ไม่เกิน 0.5 มิลลิแอมป์ 0.1 มิลลิแอมป์นะครับ ต้องไปเทียบเอาตามคู่มือเอาเองนะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็ขึ้นเป็น00นะครับ ไม่มีการกินกระแสรถคันนี้ปกติดีนะครับ ตอนเช้ามาก็สตาร์ทได้สบายแบตไม่หมด ต่อมาจะจำลองนะครับ การกินกระแส ก็คือ จะเปิดสวิตช์กุญแจนี่แหละนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจจะมีอะไรติดบ้าง มีไฟ FI มีไฟหน้าปัดนะครับ มีปั๊มติ๊กดังนะครับ คอยดูนะครับ ช่วงที่มันขึ้นสูงสุดนี่คือช่วงที่ปั๊มติ๊กมันดังนะครับ 1.3 กว่านะครับพอปั๊มติ๊ก เงียบแล้วต่อมาก็จะเหลือ ชุดหลอดไฟหน้าปัดนะครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราลืมปิดสวิตช์ไฟ จอดแล้วเอาขาตั้งลงแล้วเครื่องดับเนี่ย แค่หลอดไฟ1หลอดหรือ2หลอดเนี่ยนะครับ เราลืมปิดแล้วมันก็จะกินอยู่งี้เห็นไหมครับ มันกินอยู่กินไฟอยู่ ตอนเช้ามาก็จะทำให้แบตอ่อนนะครับ บางคันสตาร์ทไม่ติด อย่างในกรณีพวกมีโอคาบูนะครับมีโอ125นะครับ ที่ จะมีไฟรั่วเช่นกันนะครับ ที่โช้คไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นทรงนี้นะครับ เป็นอาการนี้คือเครื่องไม่ได้ติดนะครับ เครื่องไม่ได้ติดไม่ได้ทำงาน แต่ว่าจอดทิ้งไว้แล้วมันมีการแอบกินกระแสกินไฟอยู่ มันก็ทำให้ แบตเตอรี่เนี่ย ไฟถูกใช้ไปเรื่อยใช้ไปเรื่อยๆนะครับ พอมาตอนเช้าปั๊บ มันก็จะแบตอ่อนสตาร์ทไม่ติดนะครับ นี่คือการกินกระแสนะครับ คือ ที่ผมเคยอ่านคู่มือนะครับ ไม่เกิน 0.1 หรือไม่เกิน 0.5 นี่แหละครับ ทีนี้กินขนาดนี้เรียบร้อยนะครับ ตอนเช้ามาไม่ติดแน่นอนนะครับ